はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 new genesis ครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปลงตัว quest ที่กำลังมีอีเวนท์ที่เรียกได้ว่าสามารถหาได้ทั้งอาวุธใหม่ของดีๆ หาเงินได้ยันจบปี 2024 กันเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือตัว quest Nameless City นั่นเองนะครับอ่ะก็สำหรับ Nameless City นะครับก็คือจะเป็นตัว quest ที่เราจะทำการวิ่งวนกันใน quest ทำการเก็บแต้ม แล้วก็นำแต้มเนี่ยไปทำการเปิดกล่องเพื่อที่จะรับไอเทม drop แบบดีๆกันมานั่นเองนะครับ ซึ่งใน patch ตอนนี้ก็มีการ drop ตัวอาวุธที่เป็น meta ใหม่ นั่นก็คือ Rarity ระดับ 12 ดาวนะครับ นี่คืออาวุธ 12 ดาวชิ้นแรกของตัวเกมกันเลยทีเดียวนะ ก็สามารถมาหากันใน quest ที่ได้ แต่บอกไว้ก่อนว่ามันคืออาวุธที่ drop ค่อนข้างจะยาก เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะแบบว่าลงกันแบบหลายรอบกันหน่อยกว่าจะได้กันมาสักชิ้นหนึ่งประมาณนี้นะครับแต่ราคาขายในตลาดตอนนี้ก็เรียกได้ว่าหลักร้อยล้านกันเลยทีเดียว แล้วก็ของอื่นๆเนี่ยก็ยังมีการ drop ตัว quest นี้กันอยู่นะครับ ซึ่งการลงตัว quest นี้ปัจจุบันนี้เนี่ยก็คือต้องการแต้ม Battle Power ตั้งแต่ 3,960 ขึ้นไปถึงสามารถลงกันได้ แล้วก็ต้องมีการเล่นเรื่องเนี่ยมาถึงจุดที่สามารถไปยังเมือง Nameless City กันได้แล้วด้วยนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของตัว quest นี้ แต่ว่าสิ่งที่จะมาเน้นกันในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ตรงนี้นะครับ มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัว trial พิเศษอ่ะก็คือเวลาที่เราไปตีmonster ตามเมืองไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีการขึ้นอักษรตัว T ก็คือเป็น trial นะครับ แล้วมันจะมี trial พิเศษของกิจกรรมในครั้งนี้ที่จะได้เจอกับตัว Saint Great Lappy นั่นเองนะครับอ่ะเข้าไปดู quest กันเลย เข้ามาใน quest กันแล้วนะครับอ่ะก็หลักการเดิมนะครับสำหรับตัว Nameless City ก็คือจะเป็นตัว quest ที่จะให้เราทำการเก็บแต้มจากทั้ง monster จากการวิ่งเก็บตามเมืองเนี่ย เพื่อที่จะเอามาใช้ในการเปิดหีบเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับ ก็แต่ละหีบก็จะมีการใช้แต้มเปิดไม่เท่ากันละเนอะอ่ะแล้วก็ทีนี้ตอนที่เรากำลังทำการวิ่งเล่น quest ตัวนี้กันอยู่นะครับ มันก็จะมีการเจอกับ trial แบบว่าอาจเจอกับ monster ชุดหนึ่งบ้าง เจอรถ truck เจอเป็นบอสอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งมันจะมีการเจอกับตัว Saint Great Lappy ที่แบบเป็นแลปปี้ขนาดยักษ์กันอยู่ด้วยนั่นแหละครับ คือไฮไลท์ที่เราจะมาหาทั้งของดี แล้วก็ใครที่แบบต้องการแบบว่าเงินเยอะๆเนี่ย ผมแนะนำเลยว่ามาที่ quest นี้กันได้เลยนะครับ อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งเล่นกันไปก่อนกันละกันขอหาก่อนว่า Saint Great Lappy โอ้มีคนประกาศด้วยนะครับว่าเจอกับ Saint Great Lappy อ่ะอันนี้ด้วยความที่ว่าเมืองมันค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัว trial เนี่ยมันอาจจะแบบว่าไม่ได้ครอบคลุมแบบทุกพื้นที่ขนาดนั้นก็แบบว่าพยายามวิ่งตามคนหมู่มากเข้าไว้กันละกันนะครับ คือหลักการเล่นในตอนนี้เนี่ยก็คือเห็นคนตรงไหนเยอะๆ ให้วิ่งตามนั้นไปก่อนได้เลยนะครับ แต่รู้สึกว่าเขาได้จบ trial ตรงนี้ไปแล้ว <laughs> อ่ะไม่เป็นไรหาใหม่อ่ะนะครับคณะก็คือจะเป็นตัว trial แต่ว่าอันนี้มันเป็น trial แบบปกตินะ ซึ่งเราก็ต้องวิ่งวนไปเรื่อยครับจนกว่าจะเจอตัว Saint Great Lappy แต่ว่าเท่าที่ลองลงมาเนี่ยทุกรอบเจอแน่นอนอยู่แล้วนะครับ โอ้ ปรากฏใกล้ตัวกันเลย นี่ครับ นี่คือ trial ที่เป็นเป้าหมายของการฟาร์มในครั้งนี้นะครับ Saint Great Rappy นะครับแรปปี้ขนาดยักษ์ที่เป็นของตัวกิจกรรมอีเวนต์คริสต์มาสในปี 2024 นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าตัวแรปปี้ตัวเนี่ย เวลาที่มันตายนะครับ ก็จะเห็นว่าเวลาที่มันกำลังจะหนีออกไปเนี่ย มันจะมีการ drop ของที่ค่อนข้างจะเยอะมาก ซึ่งมันจะมีไฮไลท์เด็ดอยู่ด้วย แล้วก็เวลาที่แบบเราสู้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีการเจอกับตัว กัปตันต่อเนื่อง จะเห็นนะครับว่ามีกัปตันเนี่ยโผล่มาอีก 2 ตัวกันด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นแบบเวอร์ชันแบบปกตินะ เจอกัปตันต่อเนื่องอีก 2 ตัวมานะครับ แต่ว่าไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ มันอยู่ของ drop จากตัวแรปปี้เมื่อกี้นะครับ ก็คือมันจะมีการ drop สิ่งที่เรียกว่า Alpha Reactor ก็คือมันจะเป็นไอเทมที่เราสามารถทำการขายไปก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ Alpha Reactor คูณ 20 ก็คือตัว Saint Great Rappy นะครับจะการันตี Alpha Reactor 20 ก้อนเสมอ ซึ่งถ้าหากถามว่า Alpha Reactor 20 ก้อนเนี่ย มันราคาเท่าไหร่นะครับ ก็คือ 20 ก้อนแบบนี้นะ มันจะมีราคาอยู่ที่ 70,000 N m e s e t a หรือก็คือการเจอ Saint Great Rappy 1ตัว เราจะได้เงินมา 70,000 แน่ ๆ แล้วก็มีโอกาสที่มันจะมีการ drop เพิ่มเติมกันด้วย แล้วก็เมื่อกี้จะเห็นว่ามีการเจอกับตัวกัปตันต่อเนื่องกันไปใช่ไหมครับ ซึ่งกัปตันเนี่ยมันก็จะมีการ drop augment ดีๆกันอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าหากว่าโชคดีกว่านี้อีกก็คือจะมีการเจอกับตัว King กัปตันกันด้วยนะครับเดี๋ยวขอวิ่งวนกันดูก่อนว่าจะเจออีกรอบหรือเปล่า เจอกับ Saint Great Rappy อีกแล้วนะครับ เนี่ยออกมาบ่อยเหมือนกันนะ มันเป็นตัว monster ไอ้เป็นตัว trial ที่ค่อนข้างจะออกง่ายกันพอสมควรนะครับ คือลงรอบหนึ่งประมาณ 15 นาทีเนี่ย ก็เจออย่างต่ำๆก็ 2 ตัวอะอย่างต่ำสุดๆเลยอะแค่ 2 ตัว แต่ว่าถ้าโชคดีๆเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเจอกันแบบประมาณสัก 4-5 ตัวต่อรอบกันเลยทีเดียวนะครับรอบนี้ก็ยังเป็นกัปตัน 2 ตัวเหมือนเดิมนะครับ คือบางทีเนี่ยจะกัปตันเพิ่มมาประมาณสัก 2 3 ตัวบ้าง บางทีเจอแรปปี้ปกติบ้าง หรือไม่ก็เจอกับเป็นตัว King กัปตันนั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้เห็นของ drop ไหมครับ ว่าของ drop เนี่ยมันเด้งมาเยอะกันขนาดไหน ซึ่งมันจะมีทั้ง ตัวคลาสคิวมีของ material ต่างๆ โปเกกินเดอร์ขออัปเกรดตัวอาวุธที่แบบเป็นซีรีส์ไตสโลก็มีการ drop กันด้วย drop ของขั้น 5 หล่อ augment ระดับ meta ต่างๆ ก็มีการ drop แล้วก็ไฮไลท์ก็คือเป็น Alpha Reactor อย่างที่บอกกันไปนั่นเองนะครับว่าตัวหนึ่งเนี่ย drop การันตีแน่ๆ 20 ก้อนเสมอ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยจะเป็นจุดที่เราสามารถมาฟาร์มกันได้นะครับ Saint Great Rappy เจออีกตัวกันแล้วแหมเราแต่ว่าโชคดีเหมือนกันนะ เจอค่อนข้างจะไวเหมือนกันนะครับเราก็ทำการสู้กับน้องกันไปเหมือนเดิม ซึ่งหลักการของ trial ก็จะเหมือนกันทุกรอบนะครับ ก็คือเปิดมาเนี่ยจะเจอกับตัวแรปปี้ก่อน จากนั้นเมื่อตีไปเรื่อยๆ ก็จะเจอกับ monster อีกชุดหนึ่งที่จะเป็นตัวกัปตันและรอบนี้มาแล้วครับผม นี่คือคิงกัปตันบอกเลยนะครับว่าคิงกัปตันเนี่ยตัว drop ของเยอะสุด <laughs> คือตัวแรปปี้อ่ะ drop เป็น Alpha Lector แบบที่เป็นไฮไลท์ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวคิงกัปตันเนี่ย บอกเลยว่าไอเทมแกที่ drop นี่น่ากลัวแบบสุดๆกันไปเลยนะครับ อาจจะเฮิบเอาตายก่อน <laughs> ตายเสียก่อนแต่อย่างนั้นลง ulti ฟรีเลยผมอ่ะเราก็รอครับนี่ตอนนี้ตัวคิงกัปตันก็แบบกำลังทำการ drop ตัวไอเทมกันอยู่นะครับ นี่ดูของซะก่อน <laughs> ไอเทมสีเขียวลอยมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็คือจะมีตั้งแต่ตัวหลอดกิกันติกขั้น 4 หลอดเดดเคเปอร์ขั้น 5 หลอดโดมินาหลอดซูปูรินาทุกเขตทุกโซน หลอด LC ต่างๆ นานาใช่ไหมมี LC โดมินาด้วย มีหลอด LC ฮาลูฟิดิเลีย แล้วก็มีหลอดตัวเกสมีหลอดฟิลเจีย โอ้ยอ่านไม่ทัน <laughs> เนี่ยครับ มันจะมีของที่เรียกว่าเป็นหลอด meta ช่วงเนี่ยมากันเยอะมาก หลอดไดไลเอลูก็มีตัวโปรเกก็มีการตัวมี drop อะไรกันด้วยนะครับ คือมันจะเป็นตัวหลอดที่ใช้ในการอัพพวกแบบหลอดระดับ meta เนี่ย มันจะมีการ drop กันในจากตัวคิงกัปตันกันด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราโชคดีเจอคิงกัปตัน รับรองได้เลยครับว่าได้ของมาเยอะมากๆแน่นอน ซึ่งถ้าหากเป็นกัปตันปกติมันก็มีมันกันแหละ แต่แค่ว่าคิงกัปตันเนี่ยมันจะเยอะกว่านั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้เหลือเวลาใน quest ไม่ถึง 5 นาทีกันแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรีบใช้แต้มครับ คือหลักการเล่นตัวquest เนี่ยคำแนะนำเลยนะครับ ไปใช้ MARS ที่เป็นแบบเร่งความเร็วได้ ก็คือมันจะเป็นในส่วนของตัวซับนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราใช้ MRS เนี่ย มันจะสามารถทำการวิ่งได้เร็วมากขึ้น แล้วก็ถ้ามี speed boost ด้วยเนี่ย โอ้ก็ยิ่งวิ่งเร็วกันเข้าไปใหญ่กันเลยนะครับ อ่ะ งั้นตอนนี้เดี๋ยวขอรีบวิ่งไปใช้แต้มกันก่อน เซนเกลปปี้ตัวที่ 4 มา ขอตีขอ drop ช่วย drop Alpha Lector มาหน่อย <laughs> เนี่ยครับ เจอ 4 รอบรอบละ70,000เป็นขั้นต่ำใช่ไหมก็เนี่ยได้เงินมาหน่อๆเรียบร้อยแล้วนะครับ200,000 กว่านี่แล้วก็เจอกับกัปตันตัวเล็กงอกมาอีก 2 ตัว อันนี้แบบคือขั้นต่ำเลยนะ ขั้นต่ำเนี่ยเราเจอกัปตันประมาณ 2 ตัว ถ้าโชคดีก็อาจจะเจอสัก 3 แล้วก็ถ้าโชคดีสุดๆก็คือจะเจอกับแบบเป็นคิงกัปตันไปเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการ drop ทั้งแผ่น disc มีตัวสตั๊กเมนเอยเนี่ยเนี่ยค่ะ Alpha Lector 21 ก้อน คือบางครั้งก็ได้ 20 ก้อนบ้าง 21 ก้อนบ้าง เหมือนอารมณ์แบบว่ามีการ drop เพิ่มยังไงอย่างนั้นกันเลยนะครับระหว่างที่รอตรงนี้เดี๋ยวเตรียมตัววิ่งไปต่อครับ ตอนนี้ผมเหลือเวลาใน quest อีกแค่ประมาณแค่ 3 นาทีนะครับ ต้องรีบใช้งานแต้มเนี่ยให้หมดเพราะว่าพอเวลาหมดลงปุ๊บตัว quest มันจะตัดจบเลย เพราะฉะนั้นใครที่มีแต้มอยู่เยอะๆเนี่ยรีบเคลียร์ให้หมดโดยด่วนเลยนะครับ มาไม่ทัน เมื่อกี้เห็นเป็นคิงกัปตันด้วย <laughs> คือตัว trial มันไม่ขึ้นนะครับ คือนี้มันเป็นข้อเสียของตัว quest นิดนึงตรงที่ว่า เวลาที่มี trial เนี่ย มันไม่ใช่ว่าทุกคนใน map อะจะสามารถเห็นตัว trial กันได้ คือมันต้องแบบคอยสังเกตว่ามีจุดสีขึ้นมาบนจอหรือเปล่า แล้วก็มีคนไปออกกันตรงไหนก็พยายามวิ่งไปตามนั้นให้จงได้กันละกันนะครับ เอาอันนี้เป็น trial ปกติแล้วเวลาเหลือแค่นาทีสุดท้าย 3 2 1 หมดเวลา อ่ะก็จัดว่าเป็นการจบรอบหนึ่งของตัว quest Nameless City นะครับ ก็คือเวลา 15 นาที ซึ่งถามว่าโชคดีเนี่ย ก็อาจจะเจอกับ monster ที่สามารถช่วยเพิ่มเวลาให้กับเราก็ได้อีกสักนิดหนึ่งก็ยังดีประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่ก็เป็นการเล่นโดยเฉลี่ยรอบหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าหากโชคดีเนี่ย ก็แบบว่าเจอมาสัก 4-5 ตัวต่อรอบกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าหากเจอ 5 ตัวเนี่ย ก็รับทรัพย์ไปเต็มๆแล้วนะครับ 350,000ต่อรอบ ถ้าอย่างน้อยๆก็ประมาณแสนกว่าประมาณต่อรอบกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวฟาริเตอร์เนี่ยก้อนหนึ่งอ่ะมันได้เงิน 3,500 20 ก้อนเท่ากับ 70,000 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการเจอแต่ละตัวเนี่ยเราได้ของมาโยนขายอย่างเงี้ยกันได้เรื่อยๆแน่นอน แล้วก็จะมีทั้งเกี่ยวกับหลอด augment ที่แบบมันมีเยอะมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวหลอด LC ฟาอุนเดต้าบลาบลาบลาแม้แต่ตัวMaster Fragment เนี่ยก็มีการ drop นะถ้าหากโชคดีเนี่ยก็จะมีการเจอกับตัว Master Fragment ที่เราก็สามารถเอามาทำเล่นเกี่ยวกับตัว Add-on กันต่อไปได้ด้วยเช่นกันประมาณนี้นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีเวนท์ที่ แบบเป็นการฟาร์มทิ้งท้ายปีที่เรียกได้ว่าให้ของกันแบบจุใจกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตัว Trial พิเศษเซนเกลปปี้ตรงนี้นั้น มันจะเป็นอีเวนต์นะครับ ไม่ได้อยู่ถาวรนะ มันจะอยู่ไปจนถึงแค่ ตอนปีใหม่เท่านั้น ก็คือวันที่ 1 มกราคมปี 2025 นะครับ ก็คือเมื่อขึ้นปีใหม่ไปปุ๊บแถวนี้ก็จะเป็นการจบลงนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องตัวอาวุธ 12 ดาวเนี่ย มันก็ยังคงมี drop ต่อไปตามปกตินะครับ เพราะว่ามันเป็นอาวุธแบบตามปกติไม่ใช่ตัวอีเวนต์นะ แต่ถ้าหากว่าเป็นอีเวนต์เนี่ย ก็คือเป็นตัว Trial ที่เจอกับตัวเซนเกลปปี้ที่เราก็สามารถมาฟาร์มได้จนกว่าจะจบในปี 2024 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าใครที่ไม่อยากพลาดโอกาสนี้อยากจะมาฟาร์มทั้งเรื่องเกี่ยวกับเงินออด augment ต่างๆ material ต่างๆ หรือว่าอาวุธ 12 ดาวที่อาจจะ drop ยากสักนิดนึงก็สามารถมาฟาร์มกันได้ยันจบปีกันเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน